สวัสดีครับ วันนี้ชาวนาวันหยุดนะครับ ก็พามาพบกับพี่พี่ต่อนะครับ หรือว่าพี่ธำรงศักดิ์คุ้มรักษาครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผม ธำรงศักดิ์ คุ้มรักษาจากอำเภอลาดหลุมแก้วครับ จะมาเชิญชวนชาวนา รุ่นใหม่ๆ หรือรุ่นเก่าก็แล้วแต่ที่กำลังทำนาณปัจจุบันนี้ที่ทำนา แบบเดิมๆนะครับ หันกลับมาทำนาแบบเปียกสลับแห้งที่ผมทำอยู่ แล้วประสบความสำเร็จ วันนี้ก็พิสูจน์ให้ท่านเห็นแล้วว่า เอ่อข้าวที่ผมทำนั้น สู้กับข้าวที่ ชาวนาที่เขาถ่ายทอดกันมารุ่นเก่าๆที่ต้องทำแบบนั้นแบบนี้เนี่ยสู้ได้ไหมครับ ซึ่งที่ผมทำอยู่ณวันนี้ ประหยัดต้นทุน เมล็ดพันธุ์ ปุ๋ยน้ำ ยาฆ่าแมลง ซึ่งวิธีการทำที่ผมแนะนำให้เห็นนั่นคือท่อ ในการดูน้ำเปียกสลับแห้ง ซึ่งเราสามารถทำเองได้ง่ายๆโดย มีค่าใช้จ่ายไม่กี่บาท และผลผลิตที่ได้กับการดูแลรักษา วันนี้เรา ทำได้เป็นที่น่าพอใจเป็นอย่างยิ่ง